อุ้ยถ้าได้แบบนี้หมูหนึ่งนี่คือแบบมื้อเดียวได้เลยนะเนี่ย
ใช่หืมตุ่มทั้งนั้นอะ
แต่ว่าดินกำลังแฉะน่าขุดเลย เพราะว่าดินฝนเพิ่งตก
อืมขุดขุดขุดง่ายขุดง่าย
อืม
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ปันไปตกปลากลับมานะคะ ปันเจอเห็ดดอกหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เจอกลางทางเลยนะคะ ปันเกือบจะเหยียบแล้วปันก็เลยหักทิ้งจะเลยค่ะ ไม่ใช่หักทิ้งนะคะ หักกลับมาค่ะ นี่แล้วปันก็เลยมีอะไรจะให้ดูค่ะ หลังจากนั้นปันก็เดินดูไปนะคะ เดินไปไม่กี่ก้าวแล้วปันก็เจอเห็ดค่ะ แล้วปันก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ นี่ปันก็ไปหาไม้มา เขาฟันทิ้งไว้นะคะ มาปันจะพาไปดูเห็ดก่อน เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ปันถอนมาไว้นะคะ
แต่ดูอันนี้สิตุ่มๆเพิ่งขึ้นนะครับ ม่านจริงๆกับ
น่าจะเป็นเห็ดกระจายนะคะ เห็ดกระจายคือขึ้นไม่เยอะ ขึ้นแบบจุดละสองสามดอกอะไรอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดกระจุดปะ
เห็ดกระจุกเห็ดกระจาย
ขุดขุดได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมานะครับ ก็
ไป
ใช้ไม้ขุดเอา คือเราไปตกปลากลับมานะครับ แล้วก็แวะดูข้างทาง ไม่ใช่แวะข้างทางเจอระหว่างทางพอดี
ไอเนี่ยปันเจออันนี้ก่อนกลางทาง ถือไว้ให้หน่อยค่ะ
นี่ นี่ครับเจอระหว่างทางเอ้ยกลางทาง
อย่า
แล้วก็ลองหาเดินดูเรื่อยอ้าวแล้วปรากฏว่ามันขึ้นจริงๆนะครับ เนี่ย
ก็แบบ ไปตกปลาทำไมไม่พบมีดไปโอ้มีล่ามไม้ด้วย
บอกเลยว่าลืม <laughs> จริงๆคือลืมมีดจริงๆครับ
<laughs>
ก็เลยใช้วิธีนี้หุย
โอ้โหทุกคนมันอ้วนมาก
หุยการอ้วนอ่ะกรอบเลยเนี่ยนะดูดิแตก
แบบนี้จะกรอบอร่อยมากเลยนะคะ มันเป็นช่วงที่แบบกำลังเติบเติบโตค่ะ
อุ้ยไอ้ต้นนี้มันขึ้นสามต้นเอ้ยสามดอกในต้นเดียวเหรอหรือว่ายังไง แต่ว่าแล้วปันปันก็ไปเจอข้างหน้าอีกนะครับ
เออ มันไม่ได้เจอแค่นี้นะคะ มันยังเจอข้างหน้าอีกค่ะ
โอ้เสียงมันแบบ
อู้
ปุ๊บปั๊บ
หยิบเลยค่ะ
หยิบได้ไง
นี่นะคะ
โอ้ยการอ้วนน่ะ
แบบนี้ที่แบบนี้คือถึงจอมปลวกนะคะ
เราใส่ไว้ เก็บเชื้อไว้ โอ้ยชอบชอบชอบ
นี่นี่คือใหญ่มาก โอ้
สี่ห้าดอกนะครับก็คือแบบถึงแล้วอ่ะ ดูดิ
อันนี้มันแตกออกมาเป็นสองชิ้นนะคะนี่ อุ้ยถ้าได้แบบนี้หมูหนึ่งนี่คือแบบมื้อเดียวได้เลยนะเนี่ย
ใช่หืมตุ่มทั้งนั้นอะ
ไปปันจะพาไปดูที่อื่นต่อค่ะ ตามมาค่ะ
นี่ครับปันปันพามาแล้ว
ทิ้งย่ามไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ปันปันเจอแล้วทิ้งย่ามเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู
นี่เลย แล้วก็ขุดไปด้วยนะคะ
นี่
นี่คือบานแล้วบานแล้วคือจะมองเห็นง่ายมากเลย
สองดอก
อุ้ยอะ
สองดอกบานๆงามๆเลยอะ
ถ้าขุดสั้นก็ขออภัยนะคะ แต่ว่าดินกำลังแฉะน่าขุดเลย เพราะว่าดินฝนเพิ่งตก
ขุดขุดขุดง่ายขุดง่าย
อืม
นี่บานๆเราจะขุดไม่ค่อยลึกนะครับ
บานกำลังน่ากินเลยแบบนี้
ว้าว ไปครับ
สวยเลยไป
เดี๋ยวไปดูต่อครับนี่ครับ นี่อีกสองดอกเอ้ยไม่ใช่กี่ดอกนะ สามสี่ดอก นี่ขึ้นใกล้ๆกันนะ แล้วมันปันเจอตรงไหนอีกอะ
มีตรงนู้นอีกดอกตุ่มๆค่ะ
โอ้ข้างหน้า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 
แบบนี้ คือมีตัวอะไรมากินไปแล้วนะคะ ตัว ตัวอะไรเราก็ไม่แน่ใจนะคะบางทีก็เจอข้างใต้มันจะเป็นกิ้งกือบ้างตัวทากบ้างนะคะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างก็กินมัน น้องเต่าก็กินเห็ดเด้อ นี่ เต่าน้อยก็กินเห็ดกันนะคะ ถอนได้ไหมคะเอาถอนเลยค่ะ ถือค่ะ
จะเป็นดอก กำลังงามพอดีนะ
แต่เมื่อกี้ใหญ่เนาะ
ใช่
ดอกใหญ่
มันมันตูมอยู่ไง เดี๋ยวพอมันเริ่มสูงบานเดี๋ยวมันก็จะผอมตัวลง เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกสองดอกสวยงามมากเลย คัด
เอ้ยอันนี้อันนี้ถูกกินจะหมดอยู่แล้ว
นะ
นี่ไง
อืม
อันจิ๋วเนี่ย
มีอีกนะครับไปดูต่อครับ ปันเจอไว้
อืม
นี่สองดอก
โอ้โหดอกใหญ่
ดอกสวยด้วย
จะบอกให้นะคะว่าจุดเนี้ยเห็ดจุดเนี้ยปันเจอคนเดียวเลยค่ะแต่ก็ไม่เจอเลย แล้วพอ พอตากล้องไปเจอนะคะ เป็นเป็นเห็ดที่เน่าแล้วค่ะ
บานจะโรยแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอด้านหน้ามีอีกสามดอกนะครับดอกสวยด้วยเอ้ยไม่ใช่สามดิอีกหลายดอกอยู่นะ
อืม
ไม่มีมีดก็จะแค่ยากนะครับดินก็เหนียวด้วยเนาะ
ดีไง
คืมด้วยฝนจะมาแล้วด้วย แข่งกับเวลาหลายอย่างมากเลยครับ มีดไม่มีเลย
อืม
แล้วดึงมาเลยได้ไหมครับปันปัน
นี่นะคะงัดขึ้นมา
เออ โอ้ยดอกสวย
โอ้ยสวยมาก
ไปไปไป นี่นี่ยาวๆเลยนะครับนี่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  ดอกนี้
ตาตุ้ม
อืมดอกตูมสวย
เริ่มมืดแล้วนะคะตรงเนี้ยไม่มีแดดแล้ว
ใช่ อืมดอกกำลังดี แจม เดี๋ยวไปดูข้างในครับ นู่นครับ นี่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  นี่อีกสองดอก ขึ้นเป็นตูมเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนเสียงฝนเลย ฝนจะมาแล้วนะครับท่านผู้ชม มืดไวมากเลย นี่ก็ขุดไปแล้วสายตากวาดมองดูเห็ดที่อื่นนะครับ ไม่ได้ดูที่เห็ดที่ขุดเลยครับ
เห็นแล้วหลายที่เห็ดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แต่ละปี บ้านปันนี่เห็ดไม่ค่อยขึ้นเลย เป็นเวลาแบบนี้มาสองสามปีแล้วเนาะ ไม่ค่อยขึ้น
อืม
ขึ้นน้อย
ขึ้นน้อย นี่ก็ดอกโอ้ยก้านยาวก้านยาว อู้ล่วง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  มาครับ นี่ครับ
อันนี้ก็
บานแล้ว
เด็ดเด็ดเด็ดเลยนะ
เดี๋ยวได้เลย เพราะมันบานแล้ว
นี่
ฝนก็มาแล้วด้วย
ถ้าฝนตกเอาโดนกินไปแล้วไม่เอาแล้วค่ะ ถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวมันก็ มันก็ร่วงหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันโดนฝนค่ะนี่
ใช่
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ ได้ยินเสียงฝนกันไหมคะนี่ แล้วอันนี้คือเห็ดที่ปันถอนได้เมื่อกี้นะคะ เจอกระจุกเดียวได้มื้อนึงนะคะ นี่พอดีถ้วยเลยค่ะ ปันก็จะนำเห็ดเนี่ยไปต้มมาซดน้ำกันนะคะ ไปเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้คือฝนตกหนักมากแล้วนะคะ ตอนนี้ปันก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าปันยังไม่ได้ล้างเห็ดนะคะ ก่อนที่จะล้างเห็ดเนี่ย ปันก็จะมาตัดหน่อไม้สักหน่อนึงนะคะ เอาไปต้มกินค่ะ นี่มาดูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แต่มัน
โอ้ยดอกหน่อนี้สวยอ่ะ
มันไม่ใช่เห็ด
หน่อนี้ไง
<laughs> นี่ใช่ไง นี่นี่ดูข้างในอีกนะคะ แบบมันกินไม่ทันนะคะ มันขึ้นเยอะจริงๆกอเนี่ยใช่ค่ะ
โตจนบินหมดแล้วก็มี
แต่ปันก็เลยจะตัดหน่อนี้ นี่เห็นไหมคะ ตะมุตะมีขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมคะ
ก็ อืม ปลูกไว้หากิน ง่ายๆนะ
ไม่ต้องซื้อกินนะคะ ใช่ นี่ นี่ก็เอาไปต้ม แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าปันว่างแล้วเนี่ย ปันก็จะมาตัดแล้วเอาไปสับดองกันนะคะ เสียดายมากเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่มีเวลาไง ดูส่งไปเยอะแล้ว กอเดียวนะคะ ได้กินเยอะเลยค่ะ กินไม่ทันก็เจ็บพัวบ้างนะคะ
เอาไปทำเปิดก็อร่อย
เอาไปต้มเอ้ย อย่าพูดเลยเมนูนี้เขาชอบ แกงเปลือก
อืมอ่อนน่ากินนะเนาะ
อืม
เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ
อร่อยนะคะ อันนี้ปันก็ จะไปจิ้มน้ำพริกไง น้ำปลาร้า
อย่าพูดถึง
<laughs> ปลาร้านี่เมนูของชอบเลยนะคะ พูดถึงไม่ได้เลย นี่ หน่อเดียว หน่อเดียวค่ะ หน่อเดียวนะคะ พอละค่ะ ไปเรากลับไปจุดไฟแล้วไปต้มกันค่ะ
ไปครับ นางไปเก็บหัวปีมาละ หัวปีที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อ ของจากไร่สวนเองนะครับ
ก่อนจะกินข้าวนะคะ ปันก็จะพามาแนะนำรู้จักกับต้นผักหวานค่ะ อันนี้คือต้นผักหวานนะคะผักหวานป่า ไปขุดมาแล้วเอามาปลูกค่ะ นี่ ถ้าเราเด็ดยอดทิ้งแล้วเนี่ย มันจะออกยอดแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราแต่งให้มันนะคะ มันก็จะออกยอดให้เรากินทั้งปีเลยนะคะ
ออกยอดอ่อนเยียเลย
อืม เราต้อง เราต้องเด็ดยอดหรือไม่ก็ฟันทิ้งนะคะ เพื่อให้มันมียอดออกมา จะได้ไม่ต้องรอหน้าแล้งเพื่อได้กินปีละครั้งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็กับข้าวของปันนะคะ ปันทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วนะคะ ดูกับข้าวของปันน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เห็ดคนที่หามาได้เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ปันก็เอามาต้มน้ำปลาค่ะ นี่หัวปีแล้วก็หน่อไม้ต้มหวานหวานเลยค่ะ อันนี้ก็ปลาร้านะคะ ปลาร้าทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เรามากินข้าวกันค่ะ แล้วก็มีน่องไก่ด้วยนะคะ ลูกไว้ใต้ข้าวค่ะ ก่อนอื่นเราจะกินปลาร้าก่อนเลยแล้วกันนะคะ ของโปรดค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ปลาร้าเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้ากินข้าวกินข้าวกับมือนะคะ มันจะกินได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็กินได้อร่อยด้วยนะคะ กินข้าวกับช้อนแบบ มันรู้สึกว่ามันกินได้น้อยค่ะอืม หวานอร่อยมาก ปันก็กินข้าวหมดแล้วนะคะ ปันก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ปันเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ